มีคำเตือนด่วนจากกองทัพไทยนะครับ ถึงพลเรือนชาวกัมพูชา ให้เวลาแค่ 3 ชั่วโมงในการอพยพ นี่คือสถานการณ์จริงที่กำลังเกิดขึ้นตามแนวชายแดน แล้วก็มันตึงเครียดกว่าที่เราคิดกันเยอะเลยครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงสถานการณ์นี้แหละครับ บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา โดยจะใช้ข้อมูลหลักๆ จากรายงานข่าวด่วนของข่าวสดนะครับ แต่ก็จะพยายามมองภาพให้รอบด้านที่สุด
ค่ะ ก็คือเราจะมาวิเคราะห์กันว่า จริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมกองทัพไทยถึงต้องออกมาตรการที่ค่อนข้างเด็ดขาดขนาดนี้ แล้วมันบอกอะไรเราได้บ้างเกี่ยวกับภาพรวมทั้งหมด
ครับผม เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า โอเค งั้นเรามาเริ่มแกะรอยจากจุดเริ่มต้นกันก่อนเลย ตัวคำเตือนฉุกเฉินที่ว่าเนี้ยจากรายงานของข่าวสดเนี่ย รายละเอียดมันเป็นยังไงบ้างครับ ใครเป็นคนประกาศ แล้วต้องการจะบอกอะไรกันแน่
ตามรายงานที่ออกมานะคะ ผู้ที่ประกาศคำเตือนนี้ก็คือ กองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด หรือที่เราเรียกกันย่อๆว่ากปชจตนะคะ
อ๋อครับ หน่วยงานที่ดูแลพื้นที่โดยตรงเลย
ใช่ค่ะ แล้วเป้าหมายของคำเตือนนี้เนี่ยคือมันเฉพาะเจาะจงมากเลยนะคะ พุ่งเป้าไปที่ประชาชนชาวกัมพูชา ที่อาศัยอยู่ใกล้ๆกับสะพานที่ชื่อว่าใจจุมเนี้ย
ใจจุมเนี้ย
ค่ะ อยู่ในอำเภอเวียเวงจังหวัดโพธิสัตว์ ซึ่งก็คือฝั่งกัมพูชาเลย
โอ้โห ระบุพิกัดชัดเจนมากทั้งชื่อสะพาน ชื่ออำเภอ แสดงว่านี่ไม่ใช่การเตือนแบบเหวี่ยงแห แต่เป็นการชี้เป้าปฏิบัติการที่ชัดเจนมากๆ
ถูกต้องค่ะ
แล้วคำสั่งจริง ๆ คืออะไรครับ ให้อพยพไปไหนยังไงบ้าง
คำสั่งก็คือให้อพยพออกจากพื้นที่ในรัศมี 1.5 กิโลเมตรจากตัวสะพานค่ะ
1.5 กิโลเมตร
ค่ะ แล้วประเด็นที่น่าตกใจก็คือกรอบเวลาที่ให้
ครับ
คือให้เวลาแค่ 3 ชั่วโมงเท่านั้น โดยนับจากเวลา 10โมง10 นาทีของวันที่ประกาศ
10โมง10 นาที
ใช่ค่ะ ก็คือช่วงสายของวันนี้เลย มันเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมาก ๆ ว่ากำลังจะมีปฏิบัติการทางทหารเกิดขึ้นกับเป้าหมายนั้น แล้วก็จะเกิดเร็ว ๆ นี้ด้วย
โอ้โห ให้เวลาแค่ 3 ชั่วโมงนี่มันบีบคั้นมากเลยนะครับสำหรับชาวบ้านที่ต้องเก็บข้าวของ
มากค่ะ
หรือแบบต้องพาคนแก่คนป่วยออกจากพื้นที่อีก มันสะท้อนถึงความเร่งด่วนระดับสูงสุดเลย
ถูกต้องเลยค่ะ แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งนะคะ การแจ้งเตือนล่วงหน้าแบบนี้ ถึงแม้จะสั้นมากก็ถือเป็นความพยายามที่จะทำตามหลักการสากลเหมือนกัน
อ๋อ หมายถึงการพยายามลดผลกระทบต่อพลเรือนเหรอครับ
ใช่ค่ะ คือพยายามลดผลกระทบให้ได้มากที่สุด มันเหมือนกับการส่งสารไปสองทาง ทางหนึ่งก็คือเตือนพลเรือนให้หลบภัย ส่วนอีกทางก็คือส่งสัญญาณไปถึงฝ่ายตรงข้ามว่า เป้าหมายของเราคือโครงสร้างพื้นฐานนะ ไม่ใช่ประชาชน
เข้าใจครับ
แต่แน่นอนว่ากรอบเวลา 3 ชั่วโมงเนี่ยมันก็สะท้อนความจำเป็นทางยุทธวิธีที่แบบรอไม่ได้แล้วจริง
ครับ ซึ่งนั่นก็นำมาสู่คำถามที่สำคัญที่สุดเลย ทำไมต้องทำลายสะพาน อะไรคือฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้กองทัพไทยต้องตัดสินใจใช้มาตรการที่รุนแรงขนาดนี้ กับโครงสร้างพื้นฐานที่อยู่ในดินแดนเพื่อนบ้าน
ในรายงานข่าวให้เหตุผลไว้ค่อนข้างชัดเจนเลยค่ะ คือหน่วยข่าวกรองของกปชตเนี่ยเขาตรวจพบการเคลื่อนไหวที่น่ากังวลอย่างยิ่ง เขาระบุว่าทหารกัมพูชาใช้สะพานจัยจุมเนี้ยะแห่งนี้เป็นเส้นทางลำเลียงยุทโธปกรณ์ที่สำคัญ
ยุทโธปกรณ์มันต้องไม่ธรรมดาแน่ ๆ เลย ถึงขั้นที่ทำให้เราต้องตัดสินใจทำลายสะพานทิ้ง ในรายงานระบุไหมครับว่าเป็นอาวุธอะไร
ระบุชัดเจนเลยค่ะว่าเป็นปืนใหญ่สนาม
ปืนใหญ่สนาม
ใช่ค่ะ ซึ่งในทางทหารเนี่ย การเคลื่อนไหวแบบนี้ถือเป็นการยกระดับสถานการณ์อย่างมีนัยสำคัญเลย
ครับ
ปืนใหญ่สนามเนี่ยเป็นอาวุธหนักนะคะ มีอานุภาพทำลายล้างสูง แล้วก็มีระยะยิงไกลหลายสิบกิโลเมตรเลย การที่เขาย้ายอาวุธประเภทนี้มาใกล้ๆแนวชายแดนเนี่ย ฝ่ายไทยก็เลยประเมินว่าเป็นภัยคุกคามโดยตรงต่ออธิปไตยของชาติ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ คือมันไม่ใช่แค่การเสริมกำลังทหารราบธรรมดาแล้ว แต่นี่คือการนำอาวุธที่สามารถโจมตีข้ามมาฝั่งไทยได้ทุกเมื่อเข้ามาในพื้นที่เลย
ถูกต้องค่ะ
การทำลายสะพานก็เลยเหมือนกันตัดไฟตั้งแต่ต้นลม
ใช่เลยค่ะ วัตถุประสงค์หลักๆ ก็คือการตัดเส้นทางการส่งกำลังบำรุง แล้วก็การเสริมกำลังของฝ่ายกัมพูชา มันเป็นปฏิบัติการเชิงต้องการ แล้วก็ตอบโต้ทางยุทธวิธี คือแทนที่จะรอให้ปืนใหญ่พวกนั้นถูกนำไปติดตั้งในตำแหน่งยิง แล้วก็เริ่มโจมตีเรา
ครับ
ฝ่ายไทยก็เลยเลือกที่จะทำลายเส้นทางลำเลียงซะ เพื่อหยุดภัยคุกคามนั้นตั้งแต่ต้นทางเลย
เป็นการชิงความได้เปรียบ
ค่ะ เป็นหลักการทางทหารที่มุ่งเน้นการชิงความได้เปรียบ แล้วก็ลดขีดความสามารถของฝ่ายตรงกันข้ามนั่นแหละค่ะ
ทีนี้ที่น่าสนใจจริง ๆ ก็คือ ทั้งหมดนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นในสุญญากาศ ในหน้าข่าวของข่าวสดเองเนี่ยก็มีพาดหัวข่าวอีกชิ้นหนึ่งที่เหมือนจะให้บริบทเพิ่มเติมกับเราด้วย
ใช่ค่ะ จุดนี้สำคัญมากเลย เพราะถ้าเราอ่านแค่ข่าวการเตรียมทำลายสะพานอย่างเดียวเนี่ย อาจจะตีความได้ว่าเออไทยเป็นฝ่ายเริ่มปฏิบัติการรุนแรงก่อนหรือเปล่า
ครับ จริงด้วย
แต่ในหน้าเดียวกันนั้น มันมีข่าวแนะนำที่พาดหัวไว้ว่า ด่วนกัมพูชายิงด้วยกระสุนปืนใหญ่เข้ามาฝั่งไทยตลอดแนวชายแดน
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นภาพก็เปลี่ยนไปเลยสิครับ จากเดิมที่ดูเหมือนไทยกำลังจะเริ่มโจมตีก่อน กลายเป็นว่าปฏิบัติการนี้อาจจะเป็นการตอบโต้สิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้แล้ว
มีความเป็นไปได้สูงมากเลยค่ะว่านี่คือการตอบโต้แบบตาต่อตาฟันต่อฟัน พอฝ่ายหนึ่งใช้ปืนใหญ่ยิงเข้ามา อีกฝ่ายก็เลยตอบโต้ด้วยการทำลายเส้นทางลำเลียงปืนใหญ่ของฝ่ายนั้นซะเลย
อืม
ซึ่งมันก็มีบทวิเคราะห์จากบล็อกเกอร์ด้านความมั่นคงที่ดิฉันไปอ่านมานะคะ เขาก็ชี้ไปในทิศทางเดียวกันเลย เขาตั้งข้อสังเกตว่าการกระทำของไทยเนี่ยเป็นการตอบโต้เชิงยุทธวิธีที่มีการควบคุม
Calculated tactical response.
ใช่ค่ะ คือไม่ได้โจมตีใส่ฐานที่มั่นหรือกำลังพลโดยตรง ซึ่งแบบนั้นมันอาจจะนำไปสู่สงครามเต็มรูปแบบได้ แต่เลือกโจมตีเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ ที่เป็นแค่โครงสร้างพื้นฐานแทน เพื่อส่งสารเตือนที่ชัดเจนแล้วก็รุนแรง
ครับผม แต่มันก็น่าคิดนะครับว่า แล้วมุมมองจากฝั่งกัมพูชาล่ะ เป็นยังไงบ้าง เพราะสถานการณ์แบบนี้มันก็มักจะมีเรื่องเล่าจากทั้งสองฝั่งเสมอเลย
แน่นอนค่ะ แล้วนั่นก็คือจุดที่ข้อมูลจากแหล่งข่าวอื่นเข้ามามีความสำคัญ จากที่ได้ไปตรวจสอบรายงานของสำนักข่าวพนมเปญโพสต์ ในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันนะคะ พวกเขารายงานสถานการณ์ต่างออกไปโดยสิ้นเชิงเลย
ต่างไปยังไงครับ
เขาอ้างแหล่งข่าวจากกระทรวงกลาโหมกัมพูชาว่ามีการปะทะกันจริง แต่เป็นการยิงตอบโต้การรุกล้ำอธิปไตยจากฝั่งไทยก่อน
อ้าว
ค่ะ แล้วก็ไม่ได้มีการระบุถึงการเคลื่อนย้ายปืนใหญ่สนามแต่อย่างใดเลย
โห นี่คือสิ่งที่เรียกว่า สงครามข้อมูลข่าวสารหรือ information warfare ที่เกิดขึ้นคู่ขนานกันไปเลยนะครับเนี่ย
ใช่เลยค่ะ
แต่ละฝ่ายก็ต่างนำเสนอเรื่องราวในมุมของตัวเอง เพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับการกระทำของฝั่งตัวเอง
ถูกต้องค่ะ ซึ่งก็ทำให้ประชาชนทั่วไปอย่างเราๆเนี่ยต้องติดตามข่าวสารจากหลาย ๆ แหล่ง เพื่อประกอบภาพให้มันสมบูรณ์ขึ้น แต่ถ้าเรามองในภาพที่มันใหญ่ขึ้นไปอีกนิดนึงนะคะ ความตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยมันมีรากฐานมาจากประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน
เรื่องปราสาทพระวิหาร
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะกรณีพิพาทเรื่องปราสาทพระวิหารที่เคยปะทุขึ้นมาหลายครั้ง การปะทะในลักษณะนี้ก็เลยอาจจะไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นแบบโดดเดี่ยว แต่เป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้งที่มันหยั่งรากลึกอยู่แล้ว
ซับซ้อนมากครับ งั้นถ้าเราลองสรุปประเด็นสำคัญทั้งหมดที่สกัดได้จากแหล่งข่าวที่เรามีตอนนี้ เราจะเห็นภาพอะไรที่ชัดเจนขึ้นบ้างครับ
อืม ดิฉันคิดว่าเราสรุปได้เป็น 4 ประเด็นหลักๆ นะคะ 1 ก็คือสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยมีความตึงเครียดสูงมาก มีการใช้กำลังทหารกันจริง ๆ แล้วก็มีความเสี่ยงที่จะบานปลาย
ครับ
2 คือ ปฏิบัติการของฝ่ายไทยแม้จะดูรุนแรง แต่เป็นการกระทำที่มีเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ชัดเจน ก็คือการตอบโต้และป้องกันภัยคุกคาม ไม่ใช่การโจมตีแบบไม่เลือกเป้าหมาย
ครับผม
3 คือ แม้ในสถานการณ์ที่ร้อนระอุแบบนี้ ก็ยังมีความพยายามที่จะลดผลกระทบต่อพลเรือน ซึ่งก็สะท้อนผ่านการแจ้งเตือนล่วงหน้า
แม้จะแค่ 3 ชั่วโมงก็ตาม
ใช่ค่ะ และ 4 คือข้อมูลจากแต่ละฝ่ายยังคงขัดแย้งกันอยู่ ซึ่งมันชี้ให้เห็นว่านอกจากการปะทะทางกายภาพแล้วเนี่ย ยังมีการต่อสู้ในเชิงข้อมูลข่าวสารควบคู่กันไปด้วย
ชัดเจนมากครับ โดยสรุปแล้วสิ่งที่เราได้เห็นจากรายงานข่าวหลาย ๆ ชิ้นนี้ ก็คือภาพของสถานการณ์ชายแดนที่เปราะบาง มีปฏิบัติการทางทหารที่วางแผนมาอย่างดีเพื่อตอบโต้ภัยคุกคาม แล้วก็มีการแจ้งเตือนพลเรือนเป็นส่วนหนึ่งของยุทธวิธี
ค่ะ
ซึ่งทั้งหมดนี้มันทำให้ภาพรวมดูซับซ้อนกว่าแค่การยิงปะทะกันธรรมดาธรรมดา
ใช่เลยค่ะ แล้วมันก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราขบคิดต่อด้วย
ครับ
คือแหล่งข่าวเหล่านี้ให้ภาพที่ชัดเจนของสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า แต่ไม่ได้บอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น
อ๋อ
หลังจากที่สะพานถูกทำลายไปแล้ว สถานการณ์จะคลี่คลายลงเพราะฝ่ายกัมพูชาไม่สามารถเสริมกำลังได้อีก หรือมันจะยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นไปอีกจากการตอบโต้ครั้งใหม่
เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ นี่คือจุดเปลี่ยนที่อาจจะกำหนดทิศทางความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศไปอีกนานเลย และแน่นอนว่าผู้ที่ได้รับผลกระทบมากที่สุด ก็คือประชาชนที่อาศัยอยู่ตามแนวชายแดนของทั้งสองฝั่ง
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่เราต้องจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดต่อไปครับ